มองฉันหน่อยสิ
พูดมาเลย มีเรื่องจะคุยไม่ใช่เหรอ
ขอโทษ ที่ฉันเห็นแก่ตัว ฉันนึกถึงแต่ตัวเอง ฉันขอโทษ
ทำไมเธอไม่บอกฉัน
เพราะฉันกลัว กลัวว่านายจะเป็นแบบนี้ล่ะ
แล้วเธอรู้ไหมว่าฉันกลัวแค่ไหน ฉันกลัวเธอจะทิ้งฉันไป และพอเธอทิ้งไปจริงๆ รู้ไหมว่าฉันกลัวสักแค่ไหน
ฉันขอโทษ
แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่า ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว ฉัน จำเป็นต้องถูกเธอทิ้ง
อีคังอูมันไม่ใช่อย่างนั้น นายไม่ได้เป็นต้นเหตุนะ
เธอแน่ใจเหรอไม่ได้คิดแบบนั้นเลยเหรอถ้าอย่างนั้นเธอต้องไม่เกิดความคิด ว่าจะทิ้งฉันสิ
คังอู
ไปซะ เธอกลับไปได้แล้ว